รางวัลการบริหารสู่ความเป็นเลิศ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม Thailand Quality Class สองพันยี่สิบ ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร ดำเนินธุรกิจสถาบันการเงิน องค์กรใช้เกณฑ์รางวัลคุณภาพแห่งชาติ เป็นแนวทางในการก้าวข้ามความท้าทายต่างๆ ที่มีผลกระทบต่อการดำเนินงาน ด้วยการวางยุทธศาสตร์ การออกแบบและปรับปรุงกระบวนการทำงาน และมุ่งมั่นยกระดับประสิทธิภาพ การบริหารจัดการองค์กรอย่างต่อเนื่อง สู่การเป็นองค์กรที่มีประสิทธิภาพสูง ในการพัฒนาและยกระดับคุณภาพชีวิตของคนในชนบทอย่างยั่งยืน ภายใต้คำมั่นสัญญาของธนาคาร ที่จะยกระดับชีวิตเกษตรกรไทย สู่สังคมที่ภาคภูมิ ด้วย Better Life Better Community and Better Pride
ธกส มีการประเมินตนเองอย่างสม่ำเสมอ ซึ่งเปรียบเสมือนการหมั่นสังเกตสุขภาพขององค์กร ที่ทำให้ธกส ได้ทราบถึงจุดแข็ง และสิ่งที่ควรปรับปรุง นำไปสู่การพัฒนาและปรับปรุงการบริหารจัดการองค์กรให้มีความเป็นระบบ เกิดการเชื่อมโยง บูรณาการ การทำงานร่วมกันได้อย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผล ตลอดจนเกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ อันนำไปสู่การสร้างสรรค์ผลงาน นวัตกรรมต่างๆ เพื่อใช้ในการทำงานภายในธนาคาร และเพื่อให้การบริการลูกค้าที่ดียิ่งขึ้น โดยธกส ยังคงมุ่งมั่นพัฒนาการบริหารจัดการองค์กร เพื่อยกระดับธกส สู่รางวัล ที คิว ซี Plus และ ที คิว เอ ต่อไป ภายใต้คำมั่นสัญญาของธนาคารที่จะสร้าง Better Life เพื่อสร้างคุณภาพชีวิตในชนบทให้ดีขึ้น Better Community เพื่อสร้างชุมชนไทยให้เข้มแข็งขึ้น และ Better Pride เพื่อสร้างความภาคภูมิใจในอาชีพการเกษตรให้มากยิ่งขึ้น